เรื่องราวของอดีตลูกเรือที่รอดชีวิตจากเรือดำน้ำที่หายสาบสูญ เขาตามแก้แค้นให้กับน้องชายที่รู้ว่าตายไปอย่างไม่ยุติธรรม สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาสปอยเดสเบลลั่นระเบิดเมือง เปิดเรื่องมาในเรือดำน้ำลำหนึ่ง แทยองคุยกับเพื่อนเรื่องที่กัปตันโมโหมาก จากการที่ผู้พันยิงตอร์ปิโดใส่เรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐ ได้ยินว่าเขาเป็นลูกเศรษฐีด้วย น่าจะนั่งรถเมล์ไม่เป็นด้วยซ้ำ ท่าทางไม่เอาไหน แต่ทำงานโคตรดี หน้าตาเขาคล้ายเจ้าป๊อปปี้ลูกหมาของฉันเลยอะ ผู้พันที่นอนฟังตัวเองถูกนินทาอยู่ชั้นบน เปิดม่านออกมาทักทายพวกเขา ผู้พันพูดลอยๆว่า ในฝันตัวเองกำลังถูกนินทาอยู่ เออว่าแต่เจ้าป๊อปปี้เนี่ย หน้าตาดีไหม คงไม่ดีสินะ ฉันเป็นพวกแค้นฝังหุ่นน่ะ วันหลังฉันเอาคืนเต็มที่แน่ ก่อนจะเดินออกไป แทยองได้แต่มองเพื่อนด้วยสายตาพิฆาต ผู้พันและกัปตันได้รับแจ้งเหตุด่วน แต่พวกลูกเรือไม่แจ้งสาเหตุ พอมาถึงลูกเรือช่วยกันจัดเซอร์ไพรส์ฉลองที่ยิงโดนเป้า แต่กัปตันเขาไม่พอใจ เขาเดินออกจากห้องด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว ผู้พันดุพวกลูกเรือที่ไม่เห็นหัวกัปตัน ตอนที่ยิงเขาเป็นคนคุมเรือ ทำแบบนี้เหมือนหักหน้ากัปตัน พอไล่ทุกคนกลับไปทำงานเสร็จ ผู้พันเป็นคนวางแผนการจัดเซอร์ไพรส์ พอมันไม่ work เขาโยนขี้ให้ลูกน้องรับผิดชอบแทน เรือดำน้ำมุ่งสู่ความลึกที่ 6,000 เมตร มีตอร์ปิโดพุ่งเข้าใส่เรือของพวกเขา เรือดำน้ำฮันลานได้หายไป จากที่ใกล้จะถึงชายฝั่ง ตอนนี้ยังไม่มีใครทราบชะตากรรมของพวกเขา ทำได้แค่ภาวนาให้พวกเขากลับมาอย่างปลอดภัย 1 ปีต่อมา ผู้พันได้รับสายปริศนาโทรมาขู่ มีระเบิดติดตั้งอยู่ในสนามเด็กเล่น วันนี้เขามาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการหายไปของเรือดำน้ำเมื่อ1 ปีก่อน มีคนตั้งคำถามว่า ลูกเรือที่เสียชีวิตจากกำแพงกั้น ทำไมพวกเขาถึงไปรวมตัวกันอยู่ที่ท้ายเรือ ทั้งที่รู้ว่าตัวเองจะตาย ผู้คนล้วนถามคำถามเหมือนเป็นการไต่สวนในความผิดของเขา หลังจบการสัมภาษณ์ ยังฮวาน เขาเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองมาเตือนที่ผู้พันทำตัวให้มีพิรุธ ตอนนี้พวกสื่อเพ่งเล็งอยู่ จากการที่เขาไปเยี่ยมลูกน้องที่โรงพยาบาล มันขัดกับข้อมูลที่ให้ข่าวกับสื่อ ลูกเรือที่รอดชีวิตจากเรือดำน้ำสูญหายคนหนึ่งของผู้พัน โดนระเบิดจากกล่องพัสดุปริศนา เขาเสียชีวิตคาที่กับภรรยา ผู้พันแวะมาเยี่ยมลูกเรืออีกคน แต่ลูกเรือคนนี้ดูเหมือนสติจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขายังคิดว่าแทยองยังมีชีวิตอยู่ และอาศัยอยู่ด้วยกัน ทั้งที่ความเป็นจริง แทยองนั้นตายไปนานแล้ว หลังจากเกิดการระเบิดขึ้น คนร้ายมันโทรมาเยาะเย้ยที่ทำสำเร็จ ตอร์ปิโดเบอร์ 1ชนเป้าหมายไปแล้ว เบอร์ 2เพิ่งจะถูกปล่อยออกมา มันบังคับให้เขาติดตั้งแอปที่จะใช้รับสายและส่งข้อความจากมันคนเดียว ไม่อย่างนั้นจะระเบิดสนามเด็กเล่นที่มีลูกของเขาอยู่ หลังติดตั้งเสร็จมันแจ้งเป้าหมายต่อไป อยู่ในสเตเดียมแห่งหนึ่ง ถ้าแจ้งตำรวจและสั่งคนอพยพ จะกดให้ระเบิดทันที มันให้เวลาในการกู้ระเบิดแค่1ชั่วโมง ในอดีต ตอนที่เรือดำน้ำของพวกเขาถูกโจมตี ในห้องควบคุมกัปตันไม่อยู่ มีเพียงผู้พันที่เป็นคนสั่งการ เขาใช้เหยื่อล่อตอร์ปิโดลูกนั้น แต่มันล้มเหลว มันคือตอร์ปิโดหลงทิศ เขาใช้ซากเรือที่อยู่ใกล้ๆเป็นเกราะกำบังแทน ตอร์ปิโดชนเข้ากับซากเรือ เขาสลัดมันได้ แต่เรือของพวกเขาเกิดความเสียหายอย่างหนัก กลับไปที่ปัจจุบัน หลังจากติดต่อพ่อหรือผู้พันไม่ได้ จึงให้เธอกลับไปรอที่บ้าน น่าจะปลอดภัยกว่า แต่คนร้ายที่สะกดรอยตามอยู่ มันตามลูกสาวของผู้พันไปด้วย ที่สเตเดียมมีการจัดการแข่งขันฟุตบอล ผู้คนหนาแน่นมาก เขาหาระเบิดตามจุดที่บอก แต่มันไม่มี เพราะไม่ใช่ระเบิดธรรมดา มันคือระเบิดที่เกิดจากเสียง ถ้าเสียงดังเกิน 100 เดซิเบล เวลาจะลดลงครึ่งหนึ่ง นักข่าวคนหนึ่งที่รู้จักเขาเข้ามาทักทาย เขาพูดอะไรมากไม่ได้ จึงสั่งให้นักข่าวหาทางหยุดการแข่งขันนี้ซะ นักข่าวเขาวิ่งเข้าไปแย่งลูกบอลในสนาม สามารถยื้อเวลาได้นิดหน่อย เข้าสู่ช่วงท้ายเกม มีการเตะลูกโทษ ผู้คนยิ่งส่งเสียงร้อง ตอนนี้เหลือเวลาไม่มากแล้ว ในที่สุดก็หาจนเจอ เหลือเวลาอีก 30 วินาที เขาเอาตัวไปบังเด็กน้อยจนปลอดภัย หลังจบการระเบิด มันแจ้งสถานที่ของเป้าหมายต่อไป มีระเบิดอยู่2ที่ ที่หนึ่งคือสระว่ายน้ำ สองคือสนามเด็กเล่น ตอนนี้ภรรยาของเขาอยู่ที่นั่น ผู้พันเลือกที่จะไปสระว่ายน้ำ เพราะมีเด็กเล็กอยู่มาก นักข่าวขอตามไปด้วย แต่เหมือนเป็นภาระซะมากกว่า ฝ่ายยองฮานพยายามสืบหาข้อมูลช่วยผู้พันอย่างลับๆ เพื่อไม่ให้เกิดการตื่นตูม พอมาถึงสระว่ายน้ำ คนร้ายมันส่งรูปลูกสาวของเขาที่โดนจับมัดไว้ในรถแถวสระน้ำนี้ นักข่าวอาสาออกตามหาเธอให้ ฝั่งภรรยาผู้พัน แอดจะเรียกว่าหัวหน้าจาง คนร้ายมันแปะโน้ตให้เธอคนเดียวเท่านั้นที่สามารถกู้ระเบิดได้ และให้เวลา 30 นาที เธอเช็คมันคร่าวๆ เมื่อเห็นว่าย้ายไม่ได้ เธอต้องปลดมันเองตรงนี้ กำลังเริ่มปลดไปได้ดี ตาลุงที่พักอยู่ตึกข้างๆ เคาะกระจกเสียงดัง ยิ่งดังเวลายิ่งลดลง เธอปลดระเบิดไม่สำเร็จ เกิดการระเบิดขึ้น ผงแป้งกระเด็นเต็มหน้าเธอ โชคยังดีที่มันเป็นระเบิดปลอม ฝั่งผู้พันเขาเจอมันแล้ว รอบนี้มันซ่อนอยู่ใต้สระน้ำ ในช่องระบายน้ำออกจากสระ คนร้ายมันโทรไปหลอกให้คนคุมสระกลับมาเปิดบริการให้เหมือนเดิม ตอนนี้เจ้าหน้าที่เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว ผู้คนมากมายวิ่งหน้าตั้งลงไปเล่นน้ำในสระ ผู้พันรีบกลับลงไปกู้มันอีกรอบ หน้าจอของระเบิดมันแสดงรูปของลูกเรือที่เสียชีวิตไปทีละคน ผู้คนที่เล่นน้ำอยู่บนผิวน้ำก็มากมาย จะกู้ระเบิดก็ไม่ทัน เขาตัดสินใจกอดมันไว้ หวังว่าจะลดแรงปะทะที่จะโดนผู้คนให้น้อยลงบ้าง แต่สุดท้ายมันคือระเบิดปลอม หลังจากขึ้นมาจากน้ำ มีสายโทรเข้าจากฝั่งของหัวหน้าจาง ระเบิดสองลูกที่แล้วมันคือของปลอม ยังเหลือของจริงที่อยู่กับเธอ ถ้าเธอก้าวออกไปจากตรงนี้ ลูกสาวของเธอจะตาย เธอฝากลูกสาวไว้กับผู้พันก่อนที่จะยอมโดนระเบิด นักข่าวหาลูกสาวของผู้พันเจอแล้ว เขาเปิดประตูรถออก ทำให้มันเกิดการระเบิดขึ้น วินาทีที่เห็นรถที่มีลูกสาวอยู่ในนั้นระเบิดไปต่อหน้าต่อตา เขาเดินเข้ามาด้วยอาการใจเต้นรัว โชคยังดีที่ลูกสาวของเขาไม่อยู่ในนี้ ตอนนี้ภรรยาเขาถูกส่งไปที่โรงพยาบาลแล้ว ผู้พันคิดว่าน่าจะต้องเป็นคนนี้แน่ๆ คนที่ชีวิตต้องพังเพราะเขา เขารีบมุ่งหน้าตรงไปหาทันที ยองฮานรีบไปหาหัวหน้าจางทันที เพราะคนร้ายต้องการให้เธอตาย แต่เธอรอดจากการระเบิด มันต้องกลับมาอีกแน่ๆ มีลูกเรือที่รอดชีวิตและแค้นผู้พันมากๆ เขาชื่อว่าแทซุง เป็นพี่ชายของแทยองในตอนต้นเรื่อง ตอนนี้ผู้พันมีความสุขกับครอบครัวมากๆ ทั้งที่ทำลูกเรือตายไปตั้ง 22 คน เขาใช้ชีวิตแบบมีความสุขได้ยังไง ทำไมทุกคนถึงยกย่องฆาตกรคนนี้ ให้เขาเป็นฮีโร่ มันไม่ยุติธรรมเลย ผู้พันรีบมาหาลูกเรือที่บอกว่าอาศัยอยู่กับแทยองที่ตายไปแล้ว แทซุง เขาใช้ชื่อน้องชายที่ชื่อแทยอง เขาอาศัยอยู่บนห้องใต้หลังคาของบ้านลูกเรือ เหตุผลที่เขาตามล้างแค้น เพราะผู้พันไม่ยอมให้ข้อมูลที่เกิดขึ้นจริง ที่เรือฮัลลาล่มไม่ใช่ตอร์ปิโดของศัตรู แต่เป็นของรัฐบาล ที่ลูกเรือตายก็เพราะผู้พันตัดสินใจผิดพลาด แทซุงลักพาตัวของหัวหน้าจางออกจากโรงพยาบาล และนัดเจอผู้พันที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ในงานประชุมกองทัพเรือ แทซุงสร้างระเบิดแบบพิเศษขึ้นมา เป็นเสื้อกั๊กติดตั้งชิปที่คอยติดตามตำแหน่ง เขาทำเสื้อกั๊กไว้สองตัว ตัวหนึ่งเขาใส่เอง และอีกตัวให้ลูกสาวผู้พันใส่ เชื่อมต่อมันเข้าด้วยกันด้วยระบบเซ็นเซอร์ระยะทาง ถ้าระยะห่างของเสื้อติดกับระเบิดสองตัวมากเกินไป มันจะระเบิดทั้งคู่ ระเบิดจะหยุดทำงานอัตโนมัติ ถ้าอยู่ใกล้กันภายในรัศมี 1 เมตร แทซุงขึ้นไปพูดบนเวทีเรื่องการตายของลูกเรือเมื่อ 1 ปีก่อน ผู้พันขอร้องให้ปล่อยทุกคนไป เพราะคนอื่นเขาไม่เกี่ยวด้วย และที่แทซุงยอมรับไม่ได้คือ ผู้พันใช้ประโยชน์จากการตายของลูกเรือ ได้รับการเลื่อนยศและเงินบำนาญ ทั้งยังไม่ยอมเปิดเผยความจริงของเรื่องที่เกิดขึ้น ร่างของลูกเรือยังจมอยู่ใต้ทะเล ทำไมถึงไม่พยายามกู้พวกเขาขึ้นมา ย้อนกลับไปในอดีต 11 วันหลังจากเรือจม ตอนนี้น้ำและออกซิเจนกำลังหมดไปเรื่อยๆ อีก 15 วันกว่าการช่วยเหลือจะมาถึง รัฐบาลคิดว่าพวกเขาจะไม่มีใครรอดชีวิต และอยากปิดเรื่องที่ยิงตอร์ปิโดใส่เรือดำน้ำ เพราะยังไงก็ไม่มีใครรู้ แม้จะได้รับข้อความขอความช่วยเหลือจากเรือ รัฐบาลก็นิ่งเฉย และรอให้พวกเขาตาย บนเรือกำลังแตกคอกัน เพราะน้ำและออกซิเจนเหลือน้อยเต็มที ถ้ายังอยู่ครบทุกคน เต็มที่ก็อยู่ได้แค่ 6 วัน พวกเขาเปิดการโหวตว่าจะให้อีกครึ่งหนึ่งรอดหรือตายไปด้วยกันทั้งหมด ผลสรุปคือ ขอให้รอดได้สักครึ่งก็ยังดี ให้แต่ละคนจับด้ายสั้นยาว ด้ายสั้นตาย ด้ายยาวรอด บรรยากาศบนเรือเต็มไปด้วยความตึงเครียดและโศกเศร้า แทซุงพยายามขอเปลี่ยนด้ายกับน้อง เขายอมเสียสละชีวิตของตัวเองเพื่อให้น้องรอด แต่กฎก็คือกฎ ไม่สามารถเปลี่ยนได้ หลังการจับด้ายเสร็จ คนที่รอดชีวิตไม่ได้ดีใจเลย เขากลับรู้สึกแย่กว่าคนที่เสียสละ กลับมาที่ปัจจุบัน พวกเราทุกคนควรตายที่นั่นด้วยกันให้หมด สิ่งเดียวที่ผู้พันเสียใจคือ วันนั้นเขาไม่ยอมให้แทซุงเปลี่ยนด้าย แทซุงระเบิดห้องประชุม ก่อนจะบอกกับผู้พันว่า เสื้อกั๊กมีชื่อว่าต้นไม้เครือข่าย ตัวหนึ่งอยู่กับภรรยา อีกตัวอยู่กับลูกสาว เลือกเลยว่าจะช่วยหนึ่งหรือฆ่าทั้งสอง ผู้พันพยายามแย่งเอาเสื้อกั๊กไป ทั้งคู่ต่อสู้กัน พอถึงจังหวะได้เปรียบ เขาฆ่าแทซุงไม่ลง ยองฮานเข้ามายิงแทซุงจากทางด้านหลัง ไม่มีเวลาแล้ว ผู้พันรีบไปหาภรรยาและลูก เขามาทันเวลาพอดี เสื้อกั๊กทั้งสามตัวอยู่รวมกัน ระเบิดจึงหยุดการทำงานลง สุดท้ายผู้พันเลือกที่จะเปิดเผยความจริงกับสื่อ การหายไปของเรือฮันลา เนื่องจากสภาพอากาศ ต้องใช้เวลาถึง 20 วัน กว่าการช่วยเหลือจะเข้ามาถึง มีลูกเรือทั้งหมด 44 คน น้ำและออกซิเจนหมดลงเรื่อยๆ หากยังใช้ชีวิตต่อไป คงอยู่ได้แค่ประมาณ 1 อาทิตย์ และคงไม่มีประโยชน์ ถ้าจะให้ค้นพบว่ามี 44 ศพ เลยเลือกที่จะให้มี 22 ศพแทน เขาจะขอรับผิดชอบเรื่องทั้งหมดเอง และเขาควรจะเพิ่มด้ายยาวอีกหนึ่งเส้น เรื่องทุกอย่างอาจจะดีขึ้นก็ได้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ